โลกใต้น้ำมันช่างกว้าง หากมีคนมาว่ายน้ำข้างๆก็คงดี แต่จะดีกว่านี้ถ้าไม่มีขยะมาลอยข้างๆด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยติดหนึ่งในสิบของประเทศที่มีปัญหาขยะทางทะเลมากที่สุด ต่อให้เราเก็บกันทุกวันก็ไม่มีวันหมด ถ้าไม่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆก่อนที่ขยะจะไหลลงมาสู่ทะเล
พี่ที่เขาทำงานรับผิดชอบเรื่องของการจัดเก็บขยะที่คลองลาดพร้าวมีปัญหามาก เพราะว่าเขาเองก็พยายามเก็บ แต่ว่าก็ยังมีคนที่พยายามทิ้งลงมาอยู่ ชาวบ้านก็มองว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา เขาก็ต้องเก็บไป ซึ่งอันนั้นมันเป็นปัญหาต้นทางเลยที่ทำให้ขยะมันมาอยู่ในคลอง เราอยากจะป้องกันไม่ให้มันลงมาในคลองด้วย
แม่น้ำลำคลองเหมือนสายพานลำเลียงขยะที่เล็ดลอดออกมาระหว่างทางไหลลงสู่ทะเลและมหาสมุทร คลองลาดพร้าว คลองกลางเมืองที่ยาวกว่า ยี่สิบสี่ กิโลเมตร คลองสายนี้เชื่อมโยงชีวิตวิถีความเป็นอยู่ของผู้คนและระบบนิเวศเข้าด้วยกัน นดมาหาพี่คนหนึ่งที่ทำหน้าที่จัดการขยะหลายสิบปีในคลองลาดพร้าว คลองที่ขึ้นชื่อมีปัญหาเรื่องขยะและมลพิษหลายแรงที่สุดแห่งหนึ่ง พี่คนนี้ชื่อสำเนียงบุญลือ ตอนเด็กๆไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ เคยเป็นเด็กรถสองแถว พนักงานขับรถส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ แล้วก็ขับแท็กซี่ แต่ปัจจุบันเนี้ยเป็นประธานชุมชน เป็นผู้นำการจัดการขยะในคลอง ทำงานร่วมกับองค์กรระดับนานาชาติ ในวงการเรียกว่าพี่แซม พี่แซมสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีโน้ตมาเร็วจังอันนั่งก่อนนั่งก่อน
มาแล้วค่ะ พี่แซมอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วอะคะ
ก็ต้องเกิดก็ประมาณตอนนี้หกสิบสาม
โอ้โห
ก็หกสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ก็ได้อาศัยน้ำในคลองเนี่ยใช้มาโดยตลอดเลย
ค่ะ
ปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก็ยังใช้ได้ดียังแปรงฟันอะไรได้อยู่ เอออันนี้เราคือภาพเก่าๆนี่ก็บ้านเก่าสมัยก่อนอยู่กันอย่างเงี้ย
โอ้โหเมื่อก่อนก็คืออาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าที่คลองเลยใช่ไหมคะ
นี่นี่ไงท่าน้ำที่เราจะลงมาอาบน้ำเนี่ยแต่ตอนนี้มันเอามาลดน้ำต้นไม้ก็ไม่ได้แค่เราเดินผ่านเราก็จะแย่อยู่แล้ว <laughs> ก็พยายามทำให้มันกลับคืนสู่สภาพเดิมคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงจะให้มันดีขึ้นมามันก็ไม่สำเร็จผลนะทำมาจากปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดก็ค่อยๆชวนชาวบ้านทำมันก็ไม่ได้ชาวบ้านก็เห็นว่าเอ๊ะเราไปเพ้อฝันอะไรขนาดนั้นทุกหน่วยงานเข้ามาก็มาทำแค่งบหมดทำได้สี่ห้าครั้งแล้วก็เลิกพอเลิกไปมันก็ต้องเริ่มใหม่อีกแล้ว
แล้วหนูสงสัยค่ะว่าแล้วทำยังไงให้ชาวบ้านเขาหันมาสนใจมาร่วมด้วยอะคะ
ก็ก่อนอื่นเลยเราต้องทำให้ชาวบ้านเห็น เช้าประมาณหกโมงกว่าๆเราก็จะเตรียมทีมงานเพื่อจะออกเดินทางก่อนที่ชาวบ้านจะออกประมาณเจ็ดโมงเราก็จะเก็บขยะตามริมคลองเนี่ยเพื่อให้ชาวบ้านได้ดู
มันเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเก็บขยะด้วยปลูกจิตใต้สำนึกด้วย
เรา ใช่เราต้องปรับทัศนวิสัยชาวบ้านให้เขารู้ว่าเออมีคนมาทำตรงนี้แล้วนะอย่าทิ้งนะอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม
จากที่เราไปวิ่งเรือชาวบ้านเรียกเอาน้ำให้เราก็ภูมิใจตรงนี้เออเราได้ผลการตอบรับที่ดีแล้ว และนี่แต่ก่อนก็ไม่มีที่ทิ้งขยะเราก็จะให้หลายๆบ้านเลยมาทิ้งตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ถังไม่พอก็วางไว้ข้างล่างนี้
ค่ะ
เดี๋ยวตอนเช้าตีห้าเรือกทมก็จะมาเก็บขยะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่ชัยถามปัญหาเรื่องขยะในคลองนิดนึงเป็นยังไง
ก็ช่วงนี้มันก็ดีขึ้นนะสมัยก่อนมานี่จะเต็มคลองเลย
ค่ะ
ทุกคนก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันจะลดละการทิ้งขยะน้อยลง
การเป็นผู้นำชุมชนที่ชวนผู้คนลุกขึ้นมาดูแลคลองลาดพร้าวในแต่ละวันพี่แซมและคนในชุมชนกลุ่มหนึ่งจะช่วยกันตักขยะด้วยมือหลายสิบรอบต่อวันเพื่อนำขยะขึ้นมาจากน้ำ ความเน่าเสียกลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงและถ้าเราจัดการแบบไม่ถูกต้องขยะมันก็จะหมุนเวียนกลับมาอีก ขนาดพี่แซมและทางกทมช่วยกันทำงานแต่ก็เก็บกันไม่ทันหรอกเพราะว่าคนทิ้งมีมากกว่าคนเก็บ ขยะที่ไหลมารวมที่คลองนี้ค่อนข้างจะเยอะเฉลี่ยหนึ่งวันไม่ต่ำกว่าหนึ่งตัน
ขยะตรงนี้นะถ้าเราไม่ตักขึ้นนะ
ค่ะ
มันจะออกสู่ทะเล
ค่ะ
ซึ่งออกสู่ทะเลไปมันก็จะลำบากกับการเก็บเพราะมันเป็นพื้นที่กว้างเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บตรงที่แคบๆนี่ซะก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าคลองเหล่านี้มันก็ไปแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ
ใช่ออกเจ้าพระยาแล้วออกสู่ปากอ่าวออกทะเลครับ
ค่ะ
จนมีวันหนึ่งก็ดู Facebook ของตัวเองนี่แหละ ก็เข้าใจว่าเป็นวิดีโอข่าวของที่คลองลาดพร้าว พี่ที่เขาทำงานรับผิดชอบเรื่องของการจัดเก็บขยะในคูคลองเนี่ยมีปัญหามาก เพราะว่าเหมือนกับไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงๆจังๆ เพราะว่าชาวบ้านก็มองว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา เขาก็ต้องเก็บไป เราดูข่าวเราฟังแล้วเราก็คิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับตรงนี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานที่เราต้องทำที่โค้กอยู่แล้ว เราก็เลย แชร์ Facebook อะขึ้นบน Facebook ของเราเองว่าเนี่ย เฮ้ยเราอยากทำงานที่นี่มากเลย อยากทำงานแก้ไขปัญหาที่นี่ ถ้ามีใครแนะนำอยากจะมาทำตรงนี้ทำได้ช่วยบอกเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วจะพยายามไปหาทุนมาให้ พอโพสต์ไปแล้วก็ได้รับอีเมลจากทางอเมริกาที่บริษัทแม่นะครับว่าทางมูลนิธิโคคาโคล่าที่อเมริกาเนี่ยกำลังพิจารณาโครงการอันหนึ่งที่โน่นเขาเรียกว่า Benioff Initiative ก็คือทำงานกับมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่ซานตาบาบาราซึ่งเป็นโครงการที่จะป้องกันไม่ให้ขยะเนี่ยมันรั่วไหลลงสู่ท้องทะเล เขาก็บอกว่าหนึ่งในใบสมัครที่ส่งเข้ามาขอทุนเนี่ยก็มาจากประเทศไทยมาจาก TerraCycle ซึ่งจะมาทำที่คลองลาดพร้าวพอดี เราเห็นอีเมลเราก็ตื่นเต้นมากเลยว่าเฮ้ย ไอ้นี่คือสิ่งที่เราแบบอยากทำมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามสื่อสารให้เห็นนะว่าปัญหาที่นี่มันรุนแรงมันหนักหน่วงขนาดไหน มันมีใบสมัครมาจากคลองจากแม่น้ำต่างๆทั่วโลก แต่พอที่นี่ได้เป็นหนึ่งในเก้าที่ที่ได้รับเงินสนับสนุนมาทำโครงการเนี่ยก็ดีใจมากๆก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยเราได้ทำจริงๆ
ตอนนี้เราก็ดีใจที่มันมีโปรเจกต์ยาวๆเข้ามากับชุมชน เราเนี่ยจะได้ทำงานอย่างยั่งยืนและโครงการที่ว่าทำเดี๋ยวเดี๋ยวจบ
ค่ะ
มันก็ทำไม่สำเร็จ ตอนนี้ระยะยาวสัก
อืม
สองสาม ปีเนี่ยเราจะได้เห็นผล
โครงการที่มันจะสามารถอยู่ในระยะยาวๆได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้จริงๆเนี่ยมันมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการยอมรับและความร่วมมือจากชุมชนในพื้นที่ อันนี้มันก็สอดคล้องกับวิธีการทำงานของ TerraCycle ซึ่งเขาก็เริ่มจากการเข้ามาคุยกับชุมชนก่อน แล้วทีมที่เขารับเข้ามาทำงานตรงนี้ก็เป็นคนที่มีพื้นเพอยู่แถวนี้อยู่แล้ว อย่างพี่แซมก็โตกับมันมาตั้งแต่คลองยังใส แล้วก็มองเรื่องนี้เป็นปัญหามาตลอด การที่ TerraCycle ช่วยเราสื่อสารออกไปให้คนเห็น ผมว่ามันก็จะเป็นการจุดประกายเล็กๆ ให้คนหันมาสนสนใจเอ๊ะจุดเล็กๆในปัญหาใหญ่ๆนี้ แล้ววันหนึ่งก็หวังว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาในภาพรวมได้
In addition to sort of cleaning up the community, um, it was really important to us to, to work with the community to make them part of the solution. So um, even when we were selecting the site, we talked to different community leaders about what the issues were. We talked to them about what we wanted to do and, and asked them for their feedback and how they thought we could make the most impact.
ที่เราออกตักชวนชาวบ้านออกตักเราตักแต่ผิวน้ำผิวน้ำมันจะตักได้วันหนึ่งไม่กี่โลหรอกวันหนึ่งไม่เกินสามสิบโลแต่ขยะใต้น้ำเนี่ยมันอยู่ต้องวันหนึ่งห้าหกร้อยโลซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้มันดักขยะใต้น้ำได้เราก็ทุ่นกำลังตรงนี้ไป
So the device, it's essentially sort of a, a, a box with holes in it. Um, the reason we chose this device is it's very durable, so we wanted something that can last through different weather. We can put it in rivers or canals or even in ocean areas. Um, the devices are quite effective, so uh, each device, uh, every day here with our three devices, we collect about twelve hundred kilos, Um, which is quite good um, uh, compared to a lot of other river trap type devices. Um, we tend to collect more per um, day and per device than other devices. Uh, um, our largest day was about twenty-eight, twenty-nine hundred kilo, uh, which is quite a bit of waste.
ถ้าแม่น้ำลำคลองเคยเป็นที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนในสมัยก่อน พี่แซมและชาวบ้านก็เป็นเหมือนกระบอกเสียงของคลองลาดพร้าว เพราะต่อให้เราเก็บให้ตายไม่ว่าจะในทะเลหรือว่าในคลอง ขยะก็ไม่มีวันหมด ถ้าคนยังทิ้งอยู่เรื่อยๆ และถ้าเราทุกคนร่วมมือร่วมใจกันเหมือนชุมชนคลองลาดพร้าว นอกจากชีวิตความเป็นอยู่ สภาพสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นแล้ว เราก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาขยะของโลกใบนี้ได้อีกด้วย
การทำงานของเราเนี่ยเราก็อยากเห็นผลสำเร็จของเรานะ คือวันหนึ่งเนี่ยเราจะดูซิว่าขยะในคลองเนี่ยมันจะลดปริมาณลงไปจากที่เราเห็นตรงเนี้ยวันเราเก็บได้ตันหนึ่งมันลดเหลือละแปดร้อยหรือเจ็ดร้อยเราก็มีความใจตรงนี้ว่าเราทำเนี่ยมันเกิดแล้ว ผมก็คิดว่าผมจะมีชีวิตอยู่ถึงวันนั้นที่จะเห็นคลองลาดพร้าวมีน้ำใสสะอาดปลอดขยะ